ต่ออ่า ไว้ทำไมลงเยอะจังอ่าเดี๋ยวถามติดดอยยี่สิบห้าบาทอุ้ยตา ไว้ติดดอย
ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่นิพนธ์บอกนะ ทำไมไปติดเขาให้เทศกระจายตั้งนานแล้วอ่าเชิญค่ะ
ไม่จะอะไรนะ ไม่ติดทำไมนะฮะ มันต้องขายมัน
อ่าเชิญค่ะ
ต้องขายมันตั้งนานแล้วนะฮะ
ถัวได้ไหมเงินเย็นเนี่ยถัว
ลงไปที่เดิม
จะถึง ราคาหกบาทหรือห้าบาทอ่ะที่เดิม
เป็นเล็กสเปคใหญ่ก็ลงไปที่เก่าใหม่ นะ
อ่าราคาเขานะ
ครับลงไปที่เก่าเลยเดี๋ยวก็ลงไปเรื่อยๆนะ
อืมไม่ต้องถัวเนาะ
เขาเรียก มันเป็นหุ้นถูกหวยจากโควิดอ่ะ
ฮะ
ครับมันก็จะลงทุกตัวเลยหุ้นที่ได้จากโควิดก็จะลงทุกตัวนะฮะ
ค่ะ
ยังไม่มีสัญญาณซื้อเลยเลยนะครับ
อืม อาจารย์บอกขายตั้งนานแล้วไว้ อ่า คุณสมชายนี่ก็ฟังทุกทุกครั้งนะ
เราดู
ที่บ้านกันอยู่เลย
ตามระบบเราอะนะนะฮะ
ค่ะค่ะ
ครับมันต้องไปตั้งแต่ที่ ที่ถ้าเราดู พวกเนี้ยนะฮะ อันนี้บอกมาตั้งนานแล้วนะครับเนี่ยมันก็ stop loss มันอยู่ที่ตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบเอ็ดบาทแล้วอะยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบตังค์แล้วเป็นขาลงนะฮะ นะครับ pattern ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าลง
อืม
มาแถวนี้ก็แนะนำไม่ถูกหรอก นะครับเพราะหุ้นมันเป็นหุ้น
ค่ะค่ะ
one way ticket อ่ะ รอ time frame มันลงมาอยู่ข้างล่างก่อนอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับเราก็ยืนออกข้างมาเงี้ยอีกนานกว่าจะขึ้นใหม่นะครับ
อืม ค่ะ
ติดก็ต้องไปตัดสินใจเองว่าจะทำไงนะไม่เกี่ยว
ค่ะค่ะ
นะครับ
<laughs> โอ
ไม่เกี่ย้ว
ยแต่
คือคือคนที่รู้จาก
อ่า
stop loss เนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับ ใครไม่รู้จัก stop loss มันก็
อืม
เขาเรียกอะไรนะขาดทุนไม่ขายถือไว้นะฮะ
อ่าสู้ตาย
ก็ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับ
ค่ะ
พอ stop loss สมัยนี้ก็เราก็เอามาใช้คนแรกแหละแล้วตอนหลังก็ stop loss กันมาเรื่อยๆนะฮะ ก็ช่วยนักลงทุนได้เยอะนะครับ
เออ อืม ไวส์
อ่าตอน อ่าตกลงตกลงโมร็อกโกตกลงผมได้อาเยนนะอาเจนผมชนะนะ ชนะฝรั่งเศสนะ
อืมใช่ใช่ใช่แต่มันอะบับเบ้ชนะเมสซี่
อืม
บับเบ้ชนะเมสซี่ สามศูนย์สามแฮตทริกแฮตทริกโอเค
ก็
อ่ะ
สูสีนะสูสีสูสีใครได้แชมป์ก็ได้สองทีมนะ
อ่า อ่าอ่า
เล่นได้ดีอาร์เจนตินาดีกว่านิดนะครับ
เออ
นะครับ
โกดีที่สุด ประตูทำได้ดีที่สุดอาจจะ สุดท้ายอยู่ที่โก
ก็ทั้ง ทั้ง ทั้งสองทีมนะฮะรวมนักฟุตบอลกันก็เป็นทีมนั่นแหละปารีสแซงต์แชร์แมงนะฮะ
อ่า อืม
เอามารวมกันนะเกินสิบเอ็ดคนนะเป็นทีมปารีสแซงต์แชร์แมง เล่นอยู่ใน
อ่า
เปเอสเชของฝรั่งเศสนะ
ฝรั่งเศส สโมสรปารีส
แต่คนที่ประสบความสำเร็จที่สุดก็คือเมสซี่นะฮะ
ค่ะ
เพราะเพราะถ้าถ้าไม่ได้ไม่ได้แชมป์โลกครั้งนี้ก็ไม่ได้เลยละนะ
อืมสุดท้ายล่ะ ก่อนชื่อ ค่ะใช่ใช่ใช่
นะครับ ก็ดีกว่านะ
อืม
เป็นการจบที่สวยก็ถือว่าเป็นนักฟุตบอลที่
ค่ะ
มีมี
ประสบความสำเร็จ
เอ่อประสบความสำเร็จคนหนึ่งนะทั้งนิสัยส่วนตัวนะครับ
แชมป์อ่า
นะครับทั้งความสามารถนะครับ
อืม
การมีวินัยเป็นตัวอย่างที่ดีของนักบอลที่ดีแหละเมสซี่นะนะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่เกเรด้วยเล่นเล่นไม่เกเรนะ
มีเมียก็เมียเดียวอ่า ตั้งใจเล่นบอลใจสายเย็นๆไม่แลบไม่แลบ
<laughs>
<laughs> โอเค
ก็อย่ากังวลกับตลาดหุ้นนะครับซื้อหุ้นแล้วลุ้นปีใหม่ว่าจะขึ้นไหมแค่นั้นเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะค่ะ
ถ้าปีใหม่ไปแล้วผ่านมาหนึ่งสัปดาห์ไม่ขึ้นเนี่ยก็คือก็ไม่รู้จะขึ้นตอนไหนแล้วนะ
ค่ะ
นะครับตอนนี้เราซื้อหุ้นก็โดยหลักของทางทฤษฎีแล้วล่ะนะว่า ปีหน้าเนี่ยตลาดหุ้นโลก จี ดี พี ของโลกก็ จะชะลอตัวลงนะฮะ จาก สามจุดเจ็ด มา สองจุดเจ็ด ก็ไม่ได้เยอะอะไรดูโลกนะฮะส่วนของเราก็จะโตจาก สองจุดเจ็ด เป็น สามจุดเจ็ด นะครับก็ไม่ได้โตเยอะอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นมันก็จะเป็น
อืม
เป็นการลุ้นฝั่งเราอะนะครับว่า สามารถที่จะขึ้น สวนกับการลงของดาวโจนส์นะของกลุ่มในยุโรปที่จะเกิด จะเกิด recession นะฮะนั่นมันก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยากนะ
ค่ะ
เหมือนกับที่หุ้นเราขึ้นขึ้นสวนโควิดนะนะฮะมันก็จะเป็นอาการที่ยากเหมือนกันแต่สุดท้ายมันก็คือขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ก็คาดว่าจะดีกว่าปีนี้เพราะปีนี้ ขึ้นไปสูงสุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นะครับนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปดตอนต้นปีเลยนะฮะแต่ปีหน้าเนี่ยก็คาดว่าจะถึง
พันเจ็ดร้อยกุมภาพันธ์
หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะ ตามทฤษฎีของเรานะไม่รู้ทฤษฎีของใครไม่รู้ของเราเนี่ย
ค่ะ
น่าจะไป หนึ่งพันแปดร้อย นะถ้า หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ย หุ้นมันก็ขึ้นจากแถวๆนี้ประมาณสองร้อยจุดนะครับ
ค่ะ
วัดจากข้างล่างนี่มันก็มันก็เยอะนะนะฮะก็ก็เกือบสามร้อยนะฮะ เดินจากรอบตรงนี้มานะครับมันก็คงมีหุ้นเฉลี่ยขึ้นก็ให้สังเกตดูนะครับว่า ถ้าช่วงนี้หุ้นที่ลง นะฮะ ให้ดูตัวพระเอกเลยนะครับคือเดลต้านะฮะ ถ้าเดลต้าลงแล้วเซ็ตไม่ลงเนี่ยนะครับ ไม่ไม่ทราบคุณคุณรอนทราบว่าเดลต้าเข้าเซ็ตห้าสิบไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ดูข่าวเลยพี่
เออถ้าเข้าเซ็ตห้าสิบเนี่ยแล้วเดลต้าลงเนี่ยมันมันจะทำให้ให้หุ้นขึ้นใน
<coughs> ประกาศ
ใน
ยาก
ต้นเดือนเลยนะ นะครับแต่ถ้าหุ้นจะต้องขึ้นไปเพราะว่าเดลต้าช่วยอย่างเงี้ยไปไม่รอดนะฮะ
อืม ค่ะ
ในพื้นฐานของเซ็ตห้าสิบตัวเนี่ยมันจะต้องขึ้นได้นะครับเราก็ลองเลือกดูไอ้ตัวที่ข้างล่างก็มี จี พี เอส ซี บี กิม พวกนี้อยู่ข้างล่างหมดเลยนะฮะแล้วก็กันกุลอย่างเงี้ยอยู่ข้างล่างนะฮะอยู่กันกุลนี่ถือว่าอยู่กลางๆนะฮะหมายถึงว่านับนับกลางหรือล่างเนี่ยให้ให้นับจากโควิดมา
ค่ะ อืม ค่ะ
ให้นับจาก bottom ตรงเซ็ตเก้าเจ็ดศูนย์มานะฮะ ส่วนที่อยู่บนเนี่ยก็จะมีกราฟจาก อี เอ อันนี้อยู่ข้างบนนะครับ ไอ้คิดว่าเปอร์เซ็นต์การขึ้นมันก็จะพอๆกันแหละนะฮะแต่ความเสี่ยงเนี่ย
ค่ะ
ตัวที่อยู่ล่างก็จะความเสี่ยงน้อยกว่านะฮะแต่จริงๆแล้วหุ้นพวกนี้ใน valuation ทุกวันเนี่ยมันเท่ากันหมดนะฮะ ความเสี่ยงนะครับสมมติเราบอกว่า
ค่ะ
อี พี ซี จะขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ กราฟก็ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแบบนั้น
ค่ะ
ถ้าเราไม่ดูความเสี่ยงเรื่องราคาพวกนี้เป็นหุ้นที่เขาดู
อืม
valuation นะฮะ นะครับมันจะ
ค่ะ
valuation เข้าเท่าเท่ากันเกือบทุกวันนะฮะ ไม่ไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะครับ ส่วนในกลุ่ม
ยังไม่แจ้งอืม
ในกลุ่มที่อยู่สูงอีกก็ ซี พี เอ็น อย่างเงี้ยอยู่ที่สูงนะ ซี พี เอ็น จะอยู่ที่สูง
ค่ะ
ก็ run trend ไปนะฮะ run trend ไป เค ที บี ก็อยู่อยู่ที่สูงนะ เค ที บี อยู่มันยอดยอดเลย
สูงสูง อืม
นะครับ บี พี แอล ก็อยู่กลางๆในทางขึ้นแต่เทรนที่เรียกเทรนดีนะครับ ก็ประมาณเนี้ยนะครับตัวที่อยู่ล่างอีกก็เป็น ซี พี โอ กับ Makro นี่ก็อยู่ข้างล่างนะครับอย่าอย่ากังวลนะครับอย่ากังวลถ้าถ้าซื้อมา มาแล้วนะครับจาก คือแมคโครเนี่ยบ่นกันมาหลายปีแล้วนะ เพราะว่าเราแนะนำมาสองปีแล้วพี่เขาบอกว่าถือสามปี
เพิ่มทุนสี่สิบสามบาทจับได้
ใช่ ก็ต้องไปละดูเทรนมาแล้วนะฮะชนะนี่แล้วมาแล้วนะฮะ
อืม
ค่อยๆมาแล้วแต่มาจากพื้นฐานจะไม่มาแบบนี้นะอันนี้มาเพราะข่าว มาเพราะข่าวจะมาแรงนะครับอันนี้มาเพราะพื้นฐานนะครับก็
ค่ะ
นานแล้วนะครับก็ ปีกว่าแล้ว เก้าเดือนสิบปีสองหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
เดือนเก้าปีสองหนึ่งโอ้โหคนติดอยู่นี่
อืม
เป็นปีแล้วนะครับพูดลงมานานๆแล้วก็เขาเรียกก็น่าจะพอน่าเชื่อถือได้นะครับว่า
ค่ะ
การขึ้นในระดับหนึ่งของระดับราคาสี่สิบสามบาทสี่สิบห้าบาทเนี่ยน่าจะเป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อดทนถือมาจากระดับที่ลงไปโวยวายกันนะฮะนะฮะ ลงไปสามสาม สามสี่ก็ร้องนะก็จะเห็นผลแล้วว่าเออมันเริ่มดูดีขึ้นนะครับ ซีพี
ค่ะ
แอล นะฮะ คือเราต้องบอกว่าหุ้นพวกนี้ไม่ใช่หุ้นวิเศษวิโสอะไรหรอกนะครับแต่มันไม่รู้จะเล่นหุ้นอะไรนะฮะ
ค่ะ ค่ะคุณจากล่างไง
ตามก็เล่นตามทีมไปอ่าอันนี้ก็เนี่ยถ้าเราดูจากโควิดนะนะฮะ เนี่ยจากโควิดก็อยู่ในห้าเก้าบาทนะที่หกห้าบาทเนี่ยนะครับไม่ไม่ได้ไปไหนอ่ะ
ค่ะ
ไปได้แล้วมั้งนะฮะไปได้แล้วนะ
อืม
ก็น่าจะไปได้แล้ว
แมคโคร ซี พี แอล
เออน่าจะไปได้แล้วนะครับเนี่ยหลังโควิดยังลงต่ำกว่าโควิดอีกห้าสามบาทนะฮะอันนี้ก็ลงมา test test แล้วตรงนี้นะครับก็เป็น test double bottom นะฮะของภาพใหญ่ๆนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเบรกกรอบนี้ขึ้นไปนะกรอบที่ อาจจะเรียกว่า bottom กี่ bottom ก็ไม่รู้นะเนี่ยถ้าเบรกขึ้นไปได้นะฮะ ซี พี แอล ก็จะวิ่งไป channel เนี่ยนะครับ ประมาณเนี่ยก็ขึ้นไปเกือบแปดสิบเลยนะฮะแปดสิบบาทเลยนะฮะ
อืมแปดสิบ อืม กลับไปที่เดิม
อันนี้ไม่ถือว่ากลับไปกลับไปทดสอบตรงเนี้ยก็คือถ้าผ่านตรงนี้จะมีโอกาสเป็นขาขึ้นนะแต่มันยากอะนะครับจากพื้นฐานแล้วมันก็ยังเป็นขาลงอยู่นะฮะเพราะดอยอยู่นี่
ค่ะ
สองดอยนี้นะฮะ การผ่านตรงนี้ไปเนี่ยถึงจะถือว่า เป็นขาขึ้นได้ดีนะ นะครับก็การหลุดตรงนี้มาเนี่ย มันก็ทำให้ไม่สามารถที่จะบอกว่ามันจะไปได้ไกลกว่านี้นะมากที่สุดก็ประมาณนี้ตามวิธีของ price chart หลังจากที่เขาเรียก consolidate คือการสะสมหุ้นมานานนะ
อืม
สะสมอันนี้ไม่ใช่สะสมหุ้นนะฮะเป็นการสะสมพลังทางด้านพื้นฐานเนี่ยจากการที่ไปซื้อแมคโครมาเอไปซื้อโลตัสมาที่ราคาแพงก็ปรับโครงสร้างจนจนกระทั่งจบแล้วนะฮะ ก็พอขึ้นได้ละนะครับ
อืม
นะครับปตทนี่คุยกันมานานมากนะครับว่าต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะครับหรือโดยเฉพาะสผเนี่ย
อืม
นะครับมันขึ้นมาอยู่กรอบบนนะฮะแล้วมันเป็น commodity นะครับ ใครไม่เคยติดหุ้น commodity ก็จะไม่รู้หรอกนะว่ามันติดนานนะฮะ ครับปตทนี่ก็โครงสร้างเนี่ยหลังจากที่ขึ้นไปสี่สิบห้าแล้วย้อนหัวนี้กลับมาเนี่ยนะฮะนะฮะสี่สิบห้าแล้วย้อนสี่สิบกลับมาเนี่ย มันก็จะมา sideway อยู่ในตรงนี้นะครับแนวรับที่วันนั้นพี่เคยบอกว่าสามสิบ
ค่ะ
สามสิบเอ็ดใช่ไหม
อ่า
ก็ลงมาละ
เนี่ย
ลงจากนี้ไปถ้าคุณไปฟังข่าวคุณ
oversold
ขายหุ้นนะฮะมันก็แถวนี้มันก็ต้องถือสู้แล้วนะฮะมันลงมาต่ำใน
อ่า
time frame แบบนี้แล้วนะครับ แต่แต่ซื้อแล้วถือว่าคาดหวังให้มันขึ้นไปเนี่ยมันก็คงจะยากนะฮะ
ข่าวร้าย ค่ะ
นะครับ
อืม
มันก็คงจะยากก็ก็เหมือนกับเล่นตีเส้นเล่นก็ได้นะฮะเนี่ยเป็นกรอบของเทรนเนี่ยเป็น downtrend แถวเนี้ยนะฮะอาจจะเด้งไปสามหกก็ขาย ไม่ใช่ไม่
ออกก็ยังได้อยู่
ไม่ใช่สามหกไปซื้อเพิ่มก็สิบเปอร์เซ็นต์นะสามเอ็ดสามหกนะสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ
สามเอ็ดสามหก อืม
ก็มีโอกาสนะครับเพราะถ้าเรามองว่าเซ็ตไปพันแปดนะ
ค่ะ
พี่เชื่อว่ากลุ่มน้ำมันเนี่ยมันจะมีช่วย
มีใครล่ะ
rebound ไม่งั้นเซ็ตไปไม่ได้
เออใช่ตัวใหญ่
พันแปดพันแปดไปไม่ถึงพันแปดเนี่ยต้องมีต้องมีหุ้นน้ำมัน
อืม
rebound ไม่ถึงว่า ราคาน้ำมันอาจจะระหว่างนั้น
Market Cap ไหน
rebound ขึ้นไป ไปร้อยเหรียญอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยเป็นไปได้นะที่จะทำให้เซ็ตไปพันแปดได้นะ
ค่ะ
ก็เป็นไปได้นะครับว่าต้องมีกลุ่มน้ำมันเนี่ยมาช่วยด้วยก็คือตัวใหญ่และปตทปตท
ค่ะ
พี ที จี ซี อะไรพวกเนี้ยนะฮะ ปูนใหญ่อะไรเงี้ยก็มาช่วยขึ้นตัวละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าพวกนี้ขึ้นได้ตัวละ สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เซ็ตขึ้น
โอ้โห
สิบเปอร์เซ็นต์ จากตรงนี้นะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์
ระเบิดเลย
เอา หนึ่งร้อยหกสิบ ไปบวกนะฮะ เนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบไปบวกก็ ก็โอเคนะใกล้ๆ
พันเจ็ดร้อย
พันแปดร้อย นะใกล้ๆ พันแปดร้อย นะ
อืมใช่ใช่
คือถ้าตัวใหญ่ขึ้นได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็มีโอกาสที่จะไป พันแปดร้อย มันไม่ได้รวยนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรา
แต่ถ้าปต ปตทถ้าเทียบกับเอ่ออีกกลุ่มหนึ่งอย่างเช่นพวกปิโตร พี ที ที จี ซี ไอ อาร์ พี ซี ที่อยู่โซนล่างอะฮะไอ้ไอ้พวกนี้มัน indicator อะไรมันจัดเรียงเรียบร้อยหรือยังฮะ
ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยมันดูแย่สุดนะ
อ่ะเอ่อ
คือ ไอ อาร์ พี ซีมันเหมือนลักษณะของของการเล่นเนี่ยนะฮะคือมันเป็นการเก็งกำไรของพวกไหลไหล
จี ซี อ่ะ
คนในประเทศเองนะเราเห็น pattern เนี่ยมันเป็น new low เห็นไหมฮะ ไอ อาร์ พีซี
อ่ะ
เนี่ยนะครับ คือมันเก็งกำไรแต่ถ้าใครซื้อจังหวะที่ดีนะ มันก็ได้ดีกว่าจะซื้อปตทนะซื้อ
มันก็เด้ง
บาทเก้าสิบ
percentage
แล้วไปขายสี่บาทเนี่ยนะ
โอ้สาขา
ถ้าคุณซื้อปตทสามสิบมันคุณต้องไปขายเจ็ดสิบนะเห็นไหมฮะ
หกสิบ
คือมันสไตล์เก็งกำไรอ่ะมันเป็นตัวตัวตัวเล็กใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วพอขึ้นไปแล้วเนี่ยหุ้นอะไรแล้วแต่ถ้าขึ้นผ่านมันไปแล้วกดลงมาเนี่ยอันนี้มันดูไม่ดีอ่ะนะฮะ
อ่ะ
มันดูไม่ดีในชาร์ตเนี่ยมันดูไม่ดีเพราะว่า
อืม ค่ะ
มันเก็งกำไรขาลงไม่ได้ไงฮะมันต้องเก็งกำไรในตลาดที่เป็นขาขึ้น นะครับ มันยังไม่มีโซนที่ดีเลย แต่ถ้าเราดูอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
พี ที ที จีซี
จี
นะฮะ
จี สี่ ค่ะ
เนี่ยโรงงานมันใหม่กว่าไอตัวของ ไอ อาร์ พี ซี อ่ะจุดอ่อนของมันก็คือว่าโรงงานมันเป็นโรงงานปิโตรแรกของเมืองไทยเลยนะ มันเก่า มันเก่ามันมี waste เยอะ
ค่ะอ๋อ
มันมีของเสียเยอะนะฮะเขาเข้าไป modify ก็ได้อะไรกลับมาเยอะนะครับ แต่มันก็นะเห็นไหมมันดีกว่าเห็นไหมครับ เมื่อกี้เราดู
ใช่ใช่
นะฮะ พี จี ซี มันดูดีกว่า เพราะว่าเป็นโรงงานใหม่ โรงงานของ จี ซี ส่วนใหญ่เนี่ย สร้างมาจากช่วงของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะฮะ แต่ตัว ไอ อาร์ พี ซี มันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ อ่ะมันเก่ากว่าเยอะมากนะฮะ อันนี้โรงงานเป็นโรงงานใหม่นะฮะ ก็จะมีไทโอลิฟิน อะโรเมติกโรงแยกปุ๋ยโรงแยกก๊าซใช่ไหมฮะ มันรวมมาเป็นไอตัว พี ที จี ซี เนี่ย มันรวมหลายบริษัทมา มีปั๊มปั๊มไอตัวของโรงกลั่นก็เป็นโรงกลั่นใหม่นะระยองรีไฟนารีก็เป็นโรงกลั่นใหม่ เพิ่งสร้างมารุ่นหลังเลย
ค่ะ
แต่เป็นเป็น complex นะฮะ เป็นโรงกลั่นที่มีประสิทธิภาพนะฮะ
อืม
แต่โรงกลั่นใน อาร์ พี ซี เนี่ยมันเป็นโรงกลั่นยางมะตอยอ่ะนึกออกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
มันไม่มีประสิทธิภาพนะฮะ มันต่างกันเนี้ยเพราะนั้นเราควรจะเลือก
อืม วีควีค
พี ที จี ซีนะ
ฮะ
time frame week ก็ดูดีนะครับ time frame month ก็ลงมาแต่ก็เริ่มทยอยกลับมาสองเดือนละนะครับ
ฮะ อ๋อ
อ่าถ้าจะขึ้นไปก็ตัวนี้นะครับ ก็ดูดีการขึ้นมาแถวนี้ก็ยังไม่ได้เป็นหัวอะไรนะครับ
อ่ะแล้วด้วย ฮะ
นะครับ แถวนี้เป็นหัวเล็กก็ลงมา แล้วก็ดูตรงนี้นะครับ ตูดไม้สี่ร้อยนะฮะ ตรงนี้เจ็ดร้อยอันเนี้ยก็อาจจะต้องขึ้นมาแล้วก็มีกระแทกลงมา test ใหม่
ถอย
นะแทกกระแทกนะฮะกระแทกหน่อยนะตรงเนี้ยตรงนี้ดูแต่นี้ดูไม่ดีตรงนี้ดูไม่ดี
แล้วเอสซีซี
แล้วก็มี เอส ซี ซี นะฮะ เอส ซี ซี ก็จัดอยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกัน
ส่งไปเนี่ย
แต่ เอส ซี ซี เนี่ยจะมีเฉพาะสายโอลิฟินนะฮะ แต่ พี ที จี ซี มีทั้งโอลิฟินและอะโรเมติกนะฮะ มีทั้งสองสองสายเลย คือสายที่ใช้น้ำมันเป็นวัตถุดิบ
อ่า
กับสายที่ใช้ก๊าซเป็นวัตถุดิบนะฮะแยกแค่นี้เข้าใจง่ายๆนะครับ ว่าถ้าอะโรเมติกเนี่ยมาจากระบบกลั่นนะฮะ
ค่ะ
พวกปิโตรเคมีเม็ดพลาสติกมาจากระบบการกลั่นนะฮะ แต่ถ้าเป็นสายโอลิฟินเนี่ยมาจากการใช้ก๊าซมามาทำเป็นเม็ดพลาสติกนะฮะนะครับเข้าใจแบบนี้ง่ายๆจำง่ายๆนะฮะปูนใหญ่เนี่ยก็จะมีสายเดียวนะฮะตอนแรกบริษัทของปูนใหญ่เนี่ยจะทำสายในเรื่องไทยโอลิฟินนะฮะแล้วก็ขายให้ปตทไป แล้วก็มาสร้างโรงเองและโรงโรงของของปูนใหญ่จะเป็นโรงใหม่อยู่นะฮะ
เขาจะ spin off เข้าตลาดอืม
ก็ อืมอืมอืมนะครับเราดูก็จะเห็นว่ามันก็ดูปูนใหญ่ก็ดูดีกว่า
ตัวเนี้ย
ไอ อาร์ พี ซี ใช่ไหมฮะแต่ก็สู้
อ๋อ
พี ที จี ซี ไม่ได้นะครับ
อืม
สู้ พี จี ไม่ได้นะฮะเพราะทำทำ low นะฮะแล้วก็อ่าก็เป็น overbought อย่างเงี้ยนะครับ ก็ ก็ถ้าไม่ไหวก็ต้องต้องมาช่วยนะครับ
ฮะ เอส ซีซี Overbought ด้วยเหรอ
หมายถึงว่าถ้าถ้าเซ็ตไม่ไหวเนี่ยเซ็ตขึ้นไม่ไหวก็จะต้องขึ้นไปช่วย
อ่า
ช่วยเซ็ตแค่นั้นไม่ใช่ตัว
อ่า
lead นะ
อืมอืมใช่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  volume น้อย
นะครับเวลาเล่นก็ต้องรู้ว่าตัวไหน เราเราต้องเข้าใจวันนี้เขาแต่งเซตกันอยู่นะ แต่งเซตไปแต่งเซตมาแต่งนั้นไปแต่งนี้มาให้ตลาดมันอยู่นะครับเพราะว่า
ค่ะค่ะ
ถ้าตลาดมันหลุดลงไปเนี่ยมันก็ไม่ต้องทำมาหากินอะไรกันนะตลาดขาลงนะฮะ
ค่ะค่ะ
short กันไปก็ตังหายกันหมดอย่างน้อย
อืม
ยังดูพอร์ตเออยังเหลือสองล้านกับเหลือหนึ่งล้านเนี่ยนะมันต่างกันเยอะนะ <laughs> เหลือสองล้านดีกว่าขาดทุนมาสองล้านก็ยังเหลือสองล้านก็ยังดีกว่าเหลือล้านเดียว
<laughs> เออ <laughs>
<laughs> มันมันเป็นกำลังใจเรียกเขาว่าความเชื่อมั่น
โอเค ค่ะ
ในการลงทุนก็ยังมีอยู่นะครับก็ประคองกันอยู่นะ
ค่ะ
นะครับปูนใหญ่ก็เป็นตัวที่
เออ ได้ได้
คล้ายๆปตทนะฮะเป็นตัวที่
อืม
พี่ว่าจุดอ่อนของมันก็คือ
ค่ะ
มันต้องรอเงินนะ
อ่าลองเงินโฟลว์
รอรอตลาดมันเป็นบลูเออต้องมีเงินเยอะๆนะครับ
ค่ะอ่า
อ่ะ ตัว ที เอฟ เอ็กซ์ นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับก็วนเวียนอยู่แถวนี้นะครับ
แข็ง ค่ะค่ะ
เป็นวนเวียนอยู่ในกรอบเนี้ยกรอบล่างก็เก้าเจ็ดศูนย์กรอบบนนะฮะกรอบล่างถ้าจะเอากรอบสั้นเล่นสั้นก็ เก้าแปดห้า เก้าแปดหกนะครับ มาเช้าเด้งขึ้นไปชนมาก็ลงมานะครับ
อืม
พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นเด้งนะฮะ พรุ่งนี้น่าจะเด้งขึ้นแล้วอาจจะเด้ง
กรอบ
short อะไรก็ยังไม่ไปยังไม่ไปไปสัปดาห์สุดท้ายนะ สัปดาห์สุดท้ายอาจจะเห็น เก้าเก้าห้านะฮะถ้าเห็นเก้าเก้าห้า เก้าเก้าศูนย์ขึ้นไปอ่ะ เก้าเก้าห้าอะไรประมาณเนี้ย ก็ ก็ลองวันปิดตลาดข้ามปีใหม่ไปเลยนะฮะ
อ่าลองข้าม
นะฮะ อ่าเป็นเป็นไปเรื่อยๆแบบเนี้ย นะครับ
ค่ะ
อ่าก็ประมาณนี้ส่วนทองคำ ของเราเล่นตามระบบนะฮะตอนนี้เราเล่นตามระบบหนึ่งร้อยยี่สิบอยู่นะครับซึ่งก็คือยังไม่
ค่ะ
overbought ก็ยังมองขึ้นอยู่นะครับ คู่กับแท่งเทียนนะยังขึ้นอยู่เราไม่ทราบตรงไหนนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าขึ้นไปก็ overbought มีแท่งเทียนหนึ่งแท่งก็ short นะฮะ
อืม
ลงมาข้างล่างนี้ก็เป็น long ฮะเรา short มาจากข้างบนแท่งนี้นะครับเรา short มาจากแท่งนี้นะฮะ แล้วก็กลับมาตรงแนวที่พี่บอกกันเนี่ยประมาณสักถึงเจ็ดเจ็ดห้าถึงเจ็ดเจ็ดศูนย์นั่นจะมีเด้งนะครับมีเด้งเด้งตามนี้นะฮะเด้งตามระบบนี้อันนี้สี่บวกหนึ่งนะฮะ เด้งขึ้นไปก็ ปกติลงมาแรกๆที่เริ่มเริ่มเนี่ยก็จะขึ้นไปเข้าเขต overbought ได้อยู่เพราะยังไม่ใช่จุด short นะฮะ
อ่า
รอรอรอ short แล้วก็ ลงมานะฮะ แล้วก็ค่อยไปดูว่า
จะกลับ
อ่าขึ้นการขึ้นไปแล้วมันผ่านหนึ่งแปดศูนย์เก้าไหมฮะ
หนึ่งแปดสอง
หนึ่งแปดสองเก้า หนึ่งแปดศูนย์เก้าปิดได้ไหมถ้าปิดได้อันนี้ก็ยังไม่ลงอีกนะฮะก็จะสามารถขึ้นไป หนึ่งแปดสองสี่อาจจะปิดสูงกว่าหนึ่งแปดศูนย์เก้าแล้วก็ปิดอันนี้ก็ก็จะย่อลงมาใหม่อีกนะฮะ
อ่า
ย่อลงมาใหม่ก็ไม่หลุดหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์นะนะฮะแนวเจ็ดศูนย์ก็จะเป็นแนวรับอีก
อืม
sideway อยู่แบบนี้นะครับ
ค่ะ
เป็น sideway แต่ถ้าขึ้นไปแล้วนะครับปิดนะฮะ ไม่เกินหนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์เก้านะฮะแล้วลงนะฮะอันนี้ก็จะเห็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ต่อมาในที่สุด
ค่ะค่ะ
นะครับ
โอเค อ่ะใครที่อยากเรียน สี่บวกหนึ่ง แบบที่พี่นิพนธ์อธิบายให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ช่วงเดือนกุมภานะคะนักลงทุนค่ะก็จะได้ตาม System Trade ที่ว่าแต่ว่า System Trade นะคะนักลงทุนต้องเรียนรู้ในสิ่งที่คุณนิพนธ์ได้เรียงร้อยให้ สี่บวกหนึ่ง สี่วัน แล้วก็ทบทวนอีกหนึ่งวันนั่นเองนะคะสำหรับหลายท่านที่สนใจเรื่องราวของทางด้านทองคำ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี
ส่วนทางด้านท่านที่ต้องการในเรื่องราวของข้อมูลอื่นๆนะคะรายละเอียดก็สอบถามไปที่ at b